สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ ครูฝ้ายเพิ่งมาถึงโรงเรียนเนาะนะคะ ก็ลงเวลาเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กิจวัตรประจำวันที่ครูฝ้ายจะต้องทำก่อนนะคะ ที่จะไปเข้าแถวนะคะ ก็คือเราจะต้อง have breakfast ก่อนนะคะ ก็คือต้องทานข้าวเช้าก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ เราจะพาทุกคนนะคะ มาตามติดชีวิตครูฝ้ายหนึ่งวันว่ามาโรงเรียนเนี่ย ทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง แน่นอนค่ะ เริ่มแรกเลยก็ต้องกินข้าวก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าเมนูเราพิเศษมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่า เมนูเราวันนี้มีนี่ค่ะ แจ่วปลาร้าค่ะทุกคน นี่ของชอบเลย แล้วเราก็แวะซื้อเป็นเนี่ยค่ะ เป็นข้าวเหนียวห่อใบตองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมูกรอบ อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียง เราก็จะกินกับแจ่วแบบนี้นะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวครูฝ้ายขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคนด้วยความรวดเร็วค่ะ
ใครก็รักสวามิภักดิ์มอบชีวิตจิตลุ่มหลง
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะเราก็จะมา
ร่วมปกป้องชาติไทยให้ดำรง
ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอยากเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ถ้าไม่ผ่านครูจะไม่ให้ผ่าน
ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ คนหลังจากที่เราร้องเพลงชาติสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูฝ้ายก็จะต้องมาเช็คชื่อนักเรียนนะคะที่แถวว่า
ครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ที่เราทำได้ผ่านแล้ว ปรบมือตัวเองเหรอครับปรบมือหน่อย
ใครมาบ้างใครมาสายใครลาใครขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คชื่อเด็กที่แถวกันนะคะ
โดยไม่ต้องจ้องเลย แต่ว่าเรารู้จักความ
ปีนี้นะคะครูฝ้ายก็ได้เป็นที่ปรึกษาห้องม
เข้าเราประชาดังนะไม่ได้บอกเลยวันนี้เราทำเอง
สี่ทับสามนะคะเรามาดูว่าเด็กๆมากันเยอะแค่ไหนนะ
คือความเรียบร้อยเพราะว่าเราทำได้แล้วเคยทำแล้วด้วยซ้ำ เพียงสำคัญว่าเรา
อ่ะ
จะนำเอา
ต้องรอแบบเช็คชื่อก่อนนะคะ
ที่เป็นประโยชน์มาปฏิบัติมาใช้หรือเปล่า
เราก็ต้องมาเช็คชื่อทุกวันนะคะเนี่ยเนี่ยเช็คชื่อทุกวัน
ครับ ผู้บริการ ท่านรองแล้วก็คณะท่านครับ
สี่สิบสามมีสองแถว อ่านี่
นักเรียน แจ้งไปยังนักเรียนลูกเสือเนตรนารีเริ่มจากคาบที่หกเลยนะครับชุมนุมมต้นนะครับเป็นชุมนุมวิชาพิเศษ พรุ่งนี้ก็เป็นวิการทดสอบวิชาพิเศษที่ธรรมจรรยา
นี่ตอนนี้เราก็เลิกแถวแล้วนะคะ อันนี้ลูกๆมาสี่ทับสามของเรา นี่น่ารักคิกคู <laughs> เรียนอะไรคาบแรกอะลูก สังคม สังคม อ๋อ อยู่ตึกนี้เลย ไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินกลับมาที่รถนะคะเผอิญว่า วันนี้ช่วงเช้าครูฝ้ายว่างหลายคาบนะคะ เราก็เลยจะขึ้นไปทำงานที่บนหมวด ฉะนั้นเราก็จะนี่ค่ะ ให้อีล่าของเรานะคะ เราจะขับไปนู่นเพราะว่าค่อนข้างจะไกลนะคะ ทุกคนก็จะขับอีล่าไปอาคารสี่แล้วก็ขึ้นไปบนห้องหมวดของเราไปทำงานนะคะ ป่ะ ชึบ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  โอเค กำลังจะขับรถไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนเมื่อกี้แต่ว่าเช็คไลน์พอดีนะคะเช็คไลน์พอดีปุ๊บโอเคค่ะคุณครูธัญญาศิรินะคะเรียนเชิญประชุมนะคะเรื่องเกี่ยวกับแนะแนวนี้แหละนะคะก็จะได้ไปคุยกับท่านผอ.แล้วก็ท่านรองนะคะเกี่ยวกับโครงการของแนะแนวนะคะ แล้วก็คาบสี่ก็จะมีเป็นประชุมกลุ่มสาระด้วยนะคะ งานเข้าเลยทีเดียวนะคะโอเคงั้นเราก็จะเนี่ยค่ะเราก็จะไปที่อาคารสองแล้วกันนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปไปชมบรรยากาศอาคารสองแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะนี่อาคารหนึ่งนะคะทุกคนอาคารหนึ่งก็จะเป็นห้องผอ.ห้องอำนวยการอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาคารสองนะคะ เนี่ยเราจะไปห้องวิชาการตรงนั้นนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าเสาธงนะคะนี่คำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนหนองบัวซอพิทยาคมค่ะ <laughs> โอเค นี่เราก็จะเดิน ร่มรื่นนะคะทุกคนหนองบัวซอเราร่มรื่นด้านหลังนี้โอ้โหวิวถ้าใครที่ติดตามค่อยบ่อยนะภูเขาแม่น้ำต้นไม้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ละจุดแต่ละที่ของโรงเรียนก็จะมีแบบเป็นที่ล้างมือ แม่สวัสดีค่ะ อันนี้แม่บ้านนะคะ น่ารักกับเราตลอดเนี่ยก็จะมีแบบเป็นที่ล้างมือแบบนี้นะคะ เนี่ย อ่ะเป็นแบบล้างเอง นะ นะ จ้ะธรรมะสวัสดีลูกจ้ะ โอเคเราก็จะขึ้นมานะคะก็จะ ทางนั้นก็จะเป็นห้องเรียนมาฝั่งนี้ก็จะเจอเป็นห้องวิชาการนะคะส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนี่ไงท่านรองรอเราแล้ว ท่านรองสวัสดีค่ะ ตอนนี้ประชุมเสร็จแล้วนะคะก็เกี่ยวกับแนะแนวแล้วเนาะนะคะทีนี้ดูได้อีกค่ะทุกคนมีสอนแทนนี่นะคะพอดีคุณครูเพื่อนติดไปราชการนะคะเราก็เลยต้องได้ไปสอนแทนเป็นมหนึ่งทับหกนะคะว้าวน่ารักสดใสนะคะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเทอมนี้เราไม่เราไม่ได้สอนมหกเราสอนมสามเอ้ยเราไม่ได้สอนมหนึ่งนะคะโทษทีค่ะเราสอนมสามมสี่มหกนะคะวันนี้ก็จะไปสอนแทนมหนึ่งทับหกก็แอบตื่นเต้นนะต้องเดินกลับไปอาคารหนึ่งอีกนะคะเพราะว่ามหนึ่งจะอยู่ที่อาคารหนึ่ง อ่าเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีนะคะถึงจะได้ไปสอนนะงั้นแล้วก็ ไปไหนดีอะ เดี๋ยวเดินกลับรถไปเอาของแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเด็กๆมหนึ่งทับหกน่ารักแค่ไหนนะคะทุกคน ทุกคนคะถึงคาบสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอนหนึ่งทับหกนะคะเอ่อเราไม่ชัวร์นะว่าจะอยู่ตึกหนึ่งตึกสองแต่ปกติมหนึ่งจะอยู่ตึกหนึ่งนะคะ โอเคป่ะเราจะไปดูกัน เราจะมาดู reaction ของเด็กนะคะว่าเด็กพอรู้ว่าเราไปสอนแทนเด็กจะเป็นยังไงนะคะพาครูฝ้ายจะพาไปดูนะคะทุกคน ก็จะเดินด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะคะ ถามเด็กด้วยถามเด็กด้วยธรรมะสวัสดีลูก จ้ามหนึ่งทับหกอยู่อาคารนี้ไหมคะ ชั้นข้างบนใช่ไหม เราอยู่ห้องไหน อ๋อหนึ่งทับหนึ่งเอา สุดท้ายทางไหนลูก ทางนู้น โอเค thank you so much พี่มนต์สวัสดีค่ะ มนต์ป้าเราไปดูแบตเราก็เหลือคิดนะแม่สวัสดีค่ะ ไปดูซิว่าเด็กจะ ยังไงนะคะ หนึ่งทับสามจ้าสวัสดีลูก อันนี้หนึ่งทับสี่โอเคแสดงว่าหนึ่งทับหกอยู่สุดทางนู้นนะคะ เราจะไปดู ธรรมะสวัสดีค่ะ <laughs> รองเท้าเต็มที่ อ๋อแสดงหนึ่งทับหกอยู่ห้องนี้นะคะ มาเรามาดู reaction เด็กๆดู สวัสดีค่ะ อันนี้หนึ่งทับหกไหมลูก หนึ่งทับหกนะ วันนี้วันนี้คุณครูมาสอนแทนครูวัฒนานะคะ โอเค อันที่เด็กก็จะมีประมาณนี้นะคะ น่านะคะ พี่ๆก็มีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ น่ารักมาก อ๋อทำตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ there there is there are some and any โอเค นะ นี่นะคะ เป็นยังไงลูกมาเรียนมหนึ่ง It's okay ไหมคะ It's okay เหรอลูกอืม ชัยกิตติเป็นไงลูก ดีไหมเรียนที่นอพอดีไหมคะ ดีครับ โอเค อ่าทำใบงานนะลูกนะทำใบงานเลยนะคะ อืม You can use your smartphone to find the meaning of the vocab นะลูกนะ อ๋อยิ้มหล่อจังเลย หนึ่งทับหกนะคะ อันนี้ทำอะไรลูกไหนดูซินี่ ว้าว อ่ะทำงานก่อนลูกทำงานก่อนนะทำเสร็จแล้วค่อยเล่นนะคะทำเสร็จแล้วค่อยเล่นนะคะ อ่า อันนี้ตั้งใจดีมาก สวัสดีค่ะอันนี้ เอฟ ซี คุณครูเหรอคะนี่ ใช่ไหมนี่ อ่ะเดี๋ยววันไหนเจอสอนแทนเดี๋ยวคุณครูมาสอน ก็สอนแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี้เราก็ได้ใบงานเด็กมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งคุณครูเนาะประจำวิชาตัวจริงนะคะ เออเรากำลังคิดว่าเราจะไป ตึกสีดีไหมเพราะว่าคาบสีท่านรองสวัสดีค่ะ <laughs> เพราะว่าคาบสีเราก็มีประชุมหมวดนะคะ เดี๋ยวคิดแป๊บนึง ตอนนี้สิบโมงจะครึ่งแล้ว มันจะหมดคาบตอนสิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตึกสีดีกว่าเพราะว่ามันยังไงวันนี้ไหนๆก็ตามติดชีวิตครูฝ้ายหนึ่งวันเราก็จะได้รู้ว่าตึกที่ครูฝ้ายทำงานนะคะมันเป็นยังไงเนาะไปงั้นเราจะไปตึกสีกัน หลังจากที่เราจอดรถนะคะที่โรงจอดรถแล้วนะ ก็จะแบบนี้ทุกวันนะคะครูฝ้ายก็จะเดิน เดินอ้อมมานิดนึงนะคะ แต่ว่ามันดีตรงเนี้ยทุกคนมันดีตรงดูความเขียวความธรรมชาตินะคะ ตรงนั้นเป็นป่ากล้วยของโรงเรียนด้วยนะ เนี่ย ป่ากล้วย ค่ะเนี่ยก็เดินมาตามทางนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปยังชั้นสี่ <laughs> เป็นห้องที่ถือว่าไกลสุดแล้วก็สูงสุดด้วยแหละเพราะว่า มันอยู่หลังโรงเรียนสุดนะคะอันนี้หนองแวงอึมครึม อ่ะ นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปชั้นสี่กันนะทุกคนตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่คนเดียวนะเราก็เลยเอาแมสออกแล้วนะคะคือ รู้สึกว่าแบบหายใจลำบากนะนะคะตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปนะคะก็ วันไหนที่ของไม่เยอะเออก็โอเคนะคะก็รู้สึกว่า ไหว แต่ถ้าวันไหนของเยอะทุกคนเอาจริงๆปกติอะครูฝ้ายจะมีทั้งโน้ตบุ๊ก ถุงงานนักเรียนกระเป๋าถือตัวเอง เราก็จะต้องมีกระเป๋าคือกระเป๋างานเราชอบแยกมันจะเป็นกระเป๋างานการบ้านปอโทใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นกระเป๋างานนักเรียนนะคะมันก็จะเป็นสองกระเป๋าแบบถือ เนี่ยดูสังเกตดู เริ่มหอบนะคะ นอกจากจะหอบของเยอะแล้วก็ ยังหอบ แบบนี้อีกอือฮึ พักก่อน ชั้นสามแล้วไปอีกนิดนึง ใกล้จะถึงห้องหมวดเราแล้วนะคะทุกคนและนี่ค่ะเราขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้ว นี่ค่ะ ก็ บรรยากาศโดยรอบนะ เนี่ยค่ะ Foreign Language Department แสดงมีคนอยู่ในห้อง นี่ไง นี่แหละห้องหมวดแล้วพี่เมียวสวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมา เจอโต๊ะเราอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างนิดนึง และเมื่อขึ้นมาถึงห้องหมวดนะคะโต๊ะทำงานนะเราก็จะนี่ค่ะทุกคน <laughs> ตรวจงานนักเรียนนะคะอันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะอันนี้มีแค่ห้องเดียวปกติอะ กองสะทีสามห้องเลยนะคะเพราะว่า เวลาสอนก็จะแบบสอนวันเดียวกันหรือแบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวครูฝ้ายก็จะตรวจงานนักเรียนนะคะ และกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ครูฝ้ายมันจะทำเวลาที่มีเวลาว่างนะคะตอนนี้เราตรวจงานเสร็จแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราชอบทำเวลาที่เราว่างก็คือ <laughs> เล่น TikTok ค่ะทุกคนนี่ไงอ่ะตั้งเรียบร้อยนะคะ นี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งประจำนะอ่ะหมายความมั่นคงนะคะมั่นคงนะโอเคนะ เราจะเต้นเพลงของยังโอมไวโอมเพลงนี้เพลงนี้ ก่อนนอนก่อน อ่ะ ก็ถึงคาบประชุมแล้วนะคะทุกคนและนี่ค่ะพี่ๆกลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศของเรานะคะดูนี่ พี่ๆสวัสดีค่ะ เห็นไหมเลย
สวัสดีครับ
ก่อนนะ <laughs> อันนี้เรากำลังจะมีประชุมกลุ่มสาระกันนะคะทุกคนเข้าค่ะแม่ค่ะ <laughs> อันนี้สวยสุดในกลุ่มสาระเรานะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะประชุมกลุ่มสาระกันก่อนนะคะทุกคนอันนี้น้องๆอันนี้น้องพิง น้องกระแตเหลือน้องแต้มเหลือน้องแต้ม อันนี้ก็ผ่านไปแล้วครึ่งวันนะคะทุกคนประชุมเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ เกี่ยวกับ English Camp เออแต่ส่วนจะเป็นรายละเอียดยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะอุบไว้ก่อนนะตอนนี้เราต้องไปหาข้าวเที่ยงกินแล้วนะคะซึ่งปกติบางวันครูฝ้ายก็จะไปกินที่โรงอาหาร แต่ว่าบางวันก็รู้สึกว่าเอออยากไปกินข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะไปกินร้านร้านที่อยู่แถวๆโรงเรียนนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปกินอะไรดีนะ คิดก่อน ไม่ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นข้าวนะ ถ้างั้นเราไปกินร้านอาหารตามสั่งร้านที่เราชอบไปกินอีกร้านหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคไปเดี๋ยวครูฝ้ายจะพาทุกคนไปกินข้าวด้วยกันนะคะ นู่นเรามาจากทางนู้นนะคะ ทุกคนนู่นเป็นโรงเรียนของเรานะ เราก็มาถึงนี่ค่ะร้าน ร้านคลองถมอาหารตามสั่งนะคะ มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ ลาบ ก้อยขมต้มแซ่บมีหมดนะคะ เรามาดูข้างใน ว่าเราจะกินอะไรวันนี้ นี่ มาดูนะว่าแม่จะแม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ <laughs> เราเรามาเรามาทดลองนะคะว่าแม่ค้าจะจำได้แม่ว่าหนูจะสั่งอะไรทานนะคะ นี่ <laughs> บวกอะไรได้คะแม่ นั่นไงเห็นไหมแม่จำได้ค่ะ วันนี้กุ้งเหลือใช่ไหมคะแม่ อ้าวกุ้งหมด ต้องมาบ่ายเหรอคะ บ่ายหนูมีสอนถ้างั้นเดี๋ยวกินหมูเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ โอเค ไหมแม่น่ารักมากนะคะ นะ นี่โต๊ะประจำเราเราชอบนั่งตรงนี้ นี่ค่ะกะเพราหมูเรามาแล้วนะคะ ทุกคนกะเพราหมูไข่เจียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ นี่เราก็ทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เที่ยงครึ่งพอดีเดี๋ยวเราก็จะเข้าโรงเรียนนะคะ เราก็ไปเตรียมสอน เรามีสอนภาคบ่ายอีกสองชั่วโมงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษฟังพูดนะไปเราจะขึ้นไปห้องหมวดกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ย นี่มาแล้วค่ะ ฝรั่งเรา ถุงละห้าสิบบาทได้เยอะมากเลยนะจริง นี่ทุกคนดู อันนี้ห้าสิบบาท เราสั่งสองถุงร้อยหนึ่ง ได้ของกินมื้อดึกแล้ว นี่เรากำลังจะไปสี่ทับสองนะคะทุกคน วันนี้เรามีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยมา ไปดูสี่ทับสองกัน ฮัลโหล ทำไมไม่มีใครขึ้นไปไปหาคุณครูเลย ขึ้นไปเอาลำโพงใช่ลูก ลำโพงกับกระเป๋าโน้ตบุ๊ก บนโต๊ะคุณครูอ่ะลูกมีลำโพงกับกระเป๋าโน้ตบุ๊กไปเอาลงมาครับ อ่ะส่งตัวแทนไป เป็นอุปกรณ์ช่วยสอนเรานะคะลำโพง ลำโพง อันนี้สี่ทับสองนะ โอเค everybody everyone are you ready? Okay, good. Let's start it. อ่ะเต้นได้นะลูกเต้นได้นะทำไปด้วยเต้นไปด้วยได้นะ จะฟังแบบแบบช้าหรือแบบเร็ว แบบปกตินะ แบบปกติ อ่ะโอเค are you ready? Yes. Okay. I think all of you finish your work already. Okay. อ่ะนั่งที่นั่งที่ลูกโอเคที่เราจะมาเฉลยกันว่าที่เราเติมลงไปเป็นยังไงนะคะ Let's check about your friends' answer. Okay. The อะไรคะ The club ใช่ไหม Club Club แล้วก็ถึงคลาสสุดท้ายของเรานะคะทุกคนม สี่ทับสามนะคะ อันนี้ไง อ่ะแจกคู่ละหนึ่งแผ่นนะลูกนะ อ่า นะคะ อันนี้สังเกตดูนะคะว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ในการเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกาย <laughs> นะคะ อ่านะม สี่นี้จะเป็นยางนะคะ ส่วนม หกก็จะเป็นหมากเก็บ อะไรที่ตั้งใจของเรา อะไรนะ อะไรนะ ฮะ ฮะ
แบ่งหมูกินครับ
ฮะ
แบ่งหมูกินครับ
แบ่งเพื่อนกิน ฮะ เมื่อกี้ทำอะไรนะตอนครูเข้ามาน่ะลูกทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร ฮะลูก เมื่อกี้ทำอะไรตอนครูเข้ามา เหรอ คู่ละหนึ่งแผ่นค่ะ อ่าฝั่งนี้เป็นไงลูกโอเคนะ อ๋อใส่หัวนี่คือโอเคนะคะอ่า คู่ละหนึ่งแผ่นก็พอนะลูก ปฏิพัฒน์อยู่กับเพื่อนเลยนะเป็นสามคนเลยลูกนะ เออทำด้วยกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องย้ายไปนั่งที่อื่น อ่าพร้อมนะลูกนะ อ๋ออันนี้มีการเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนคะและนี่ก็เป็นชีวิตหนึ่งวันของครูฝ้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ พอเลิกเรียนเราก็รอให้เด็กๆกลับบ้านก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับบ้านประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครูฝ้ายนะคะ ก็ฝากติดตามช่องครูฝ้ายเป็นนานๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย